ก็ต้องมา blending คือเอาน้ำมันมาผสมกัน เอาน้ำมันป๋าเอา evening primrose oil หรือว่าเอาน้ำมันจากพืชอย่างอื่นเนี่ยมาผสมกัน ไม่จำเป็นตัวถั่วดาวอินคาเนี่ยมีด้วยตัวของมันเอง คือ 369 ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ทางต่างประเทศนะเจ้าเพราะว่าทางอเมริกาหรือว่าทางกลุ่มของอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะเจ้าเปิ้นเอามาใช้กันหมดแล้วเพียงแต่บ้านเฮาเนี่ยยังไม่ได้ใช้ ก็เลย ปีเนี่ยปิ๊กมาคราวนี้เลยทำ softgel คือทางท่านเสกินเพราะว่าเปิ้นทำกันจนเมินแล้ว softgel ทางนู้นแล้วก็ใช้ในการรักษาได้ดีนะเจ้าซึ่ง บ้านเฮาที่ทางท่านนำมาปลูกเนี่ยก็ได้อู้กับทางท่านผอ.นะเจ้าก็อยากจะให้ ช่วยกันปลูกเยอะๆนะเจ้าที่ตะกี้มีท่านหนึ่งถามนั่งตรงไหนละที่ว่าส่วนของถั่วนั้น ใจอย่างได้พ่อง หลังจากที่ cold press หรือว่าการสกัดเย็นนะเจ้ากากมันสามารถมาทำปุ๋ยได้ นะเจ้ายอดใบของมันเนี่ยสามารถมาทำชาได้ โดยการเปิ้นฮ้องว่าเป็น บ่ไป ตากร้อนนะเจ้าต้องอยู่ในพื้นที่เย็นใช้การปิ้นไปปิ้นมาเพื่อรักษาคุณค่า แล้วก็ตัวที่ดังของมันก็จะเป็นเรื่องของคอเลสเตอรอลที่เสบอกในการช่วยลดคอเลสเตอรอลคือการเข้าไปในหลอดเลือดนะเจ้าคอเลสเตอรอล จะแนะนำนิดนึงได้ก่อนเจ้าขอเวลานิดนึงมีเวลาก่อนเจ้า <laughs> ว่า
สั้นๆสั้น
<laughs> เพราะว่า
ยาว
<laughs> ยันจะอู้ยาว เพราะว่าอย่างที่เสบอกว่าพยายามจะทอดแบบมาช่วยบ้านเฮาเนี่ยเพราะว่าได้บุญกินแล้วเปิ้นหายเปิ้นสุขภาพดี เพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยเขาจะกินยาเคมีเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันเนี่ยเขาก็กินยาเคมีเข้าไป เสร็จแล้วมันก็ไปตกค้างมันเป็นงูกินหางนะเจ้าเวลากินยังไงกินยาความดันเดี๋ยวก็ไปเป็นโรคตับ กินยาไขมัน เดี๋ยวก็ไปกองตับและวนอยู่เนี่ยฉะนั้นที่เสเปิ้นพยายามที่ทำเนี่ยนะเจ้าเพราะว่าเพื่อจะได้ผลิตในบ้านเขาเลยเขาไม่ต้องไป import เขาไม่ต้องไปนำเข้า มาเป็นทั้งหมดเบ็ดเสร็จเป็นผลิตภัณฑ์ จริงๆ ส่วนตัวนี่ทำไปแล้ว5ตัวเจ้าผลิตภัณฑ์เนี่ยได้จากเสมาทำไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นก็ มาฝากในเรื่องของคุณค่าทางด้านของยาเนี่ยในการเป็น herb ในการรักษาเนี่ยเราต้องห่วงเลย เพราะว่าไม่ใช่สิ่งใหม่ที่เรามาต้องคิดว่าเอ้ยปลูกไปแล้วมันจะเป็นยามันจะผ่านมันจะไม่ทั่วโลกมันทำมาแล้วนะเจ้าก็เลยมาฝากไว้สร้างความมั่นใจทุกท่านว่าในส่วนของการทำเป็นยาหรือว่าเป็น production เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถทำได้เยอะมากเลยนะเจ้าอันนี้ก็มาฝากไว้เจ้า ว่าอะไรเจ้า
อย่างกินเมล็ดสดนี่นะครับคุณค่า
บางอย่างเนี่ยเมล็ดสดนี่ยังไม่ได้นะเจ้ายังบ่ควรกินเพราะว่ามันมีการสกัดออก ต้องมีการสกัดออกหรือว่าเป็นกลุ่มของ concentrate นะเจ้า อย่างยกตัวอย่างนิดนึงอย่างเช่นมะรุม กินสดมาได้นะเจ้าที่เปิ้ลมันหนีบมะรุมนะห้ามเอาไปกินสดเพราะว่ามีพิษมี poison ในส่วนที่จะทำให้เป็น diarrhea กินไปแล้ว
เขาใส่ความร้อนอบอย่างอบกล้วย
บางอย่างต้องใช้เป็น cold press นะเจ้าอย่างพวกน้ำมันมะรุมต้องเป็น cold press เป็นน้ำมันจมูกข้าวเป็น cold press ของท่านเสที่มาแนะนำทำเป็น cold press ที่ท่านทำออกมาแล้วคือการบีบเย็นต้องหีบเย็นเจ้าใช้ความร้อนปุ๊บคุณค่าทางยาเนี่ยจะหายไป พืชแต่ละชนิดการสกัดแตกต่างกันไปเพื่อจะเอา nutrient ออกมา สารอาหารในพืชนะเจ้า เจ้า แล้วตอนเนี้ยเจ้ายื่นอย.ไปแล้วนะอาทิตย์ก่อนคือทำน้ำมัน ในการรักษาเกาต์ประดงไขข้ออ่ะเจ้า ยื่นไปแล้ว อาทิตย์ก่อนนี่เพิ่งได้โลชั่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เจ้า